สวัสดีครับผมพบกันเหมือนเดิมกับช่างเก่งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาซ่อมเครื่องตัดผ้านะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ ในอาการที่ กดลับมีดแล้วนะครับ สายพานชุดลับมีดกระดกลงนะครับ หลุดแล้วทีนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ อาการนี้นะครับ ก็จะพามาซ่อมเลยนะครับ ว่าทำไมถึงชุดลับมีดตกลงแล้วทำไมไม่ยอมตีดีดคืนขึ้นนะครับผม บางทีนะครับโต๊ะตัดผ้าต่างๆนะครับ บางทีอาจจะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ผมโต๊ะตัดผ้านะครับ หรือว่าบ้านไหนที่เขารับตัดผ้านะครับ ถ้าเจออาการแบบนี้นะครับ จะมีวิธีแก้ง่าย ๆเลยนะครับ ผมเพียงแค่เราไปซื้ออุปกรณ์มานะครับ ก็คือชุดสปริงตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ไปซื้อชุดสปริงตัวนี้มาเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับ ง่าย ๆเลยนะครับ แล้วจะเปลี่ยนยังไงนะครับ เปลี่ยนตรงไหนนะครับ ผม ก็จะพามาดูนะครับ รายละเอียดนะครับ ผมเผื่อลูกค้าท่านไหนเจอปัญหาแบบนี้ก็จะได้แก้เองได้นะครับ ผมนี่นะครับจะลองเปิดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เพราะตัวนี้สั่นเห็นไหมครับตัวนี้สั่นสะเทือนนะครับ เห็นไหมครับ เปิดเครื่องนะครับ นะครับเนี่ยชุดนี้นะครับ ไม่ยอมตีขึ้นนะครับ ต้องมือช่วยดันแบบนี้นะครับ ค้างนะครับ แบบนี้ค้าง อย่างเงี้ยจะทำให้ชุดลูกยางด้านในมีปัญหานะครับ เนี่ยติดนะครับ วิธีการซ่อมนะครับ วิธีการซ่อมก็ง่าย ๆนะครับ ถอดน็อต1ตัว2ตัวนะครับ ผม มาลุยกันเลยนะครับ ถอดน็อต2ตัวนะครับ แล้วเราก็จะเจอชุด ที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นชุดด้านในแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นชุดฟันเฟืองที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะมาดูตรงชุดสปริงตรงนี้นะครับ หายไปนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นช่องว่างอยู่ จะมีสปริงที่ให้ดูนะครับ ที่หายไป นี่นะครับ สปริงที่เราซื้อมานะครับ เราก็เอามาใส่เข้าตรงช่องนี้นะครับ ผม ช่องนี้จะมีร่องผ่าอยู่แล้วนะครับ เราก็เอาร่องผ่าตรงนี้นะครับ สวมเข้าไปนะครับ ในร่อง แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ หมุนสปริงมาทางนี้นะครับ ตัวเหล็กตัวนี้จะดันขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ฝืนหน่อยนะครับ ฝืนลงมานะครับ ฝืนลงมานะครับ เขาก็จะมีรูล็อกน็อตอยู่นะครับ เราก็จะใส่รู ก็ใส่น็อตเข้าไปในรูที่ล็อกนะครับ ตรงนี้ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ วิธีการใส่สปริงดีดกลับนะครับเขาเรียกสปริงดีดกลับของเครื่องตัดผ้านะครับผม ใส่ง่ายๆเลยนะครับใครมีปัญหาเรื่องเครื่องตัดผ้านะครับ ก็ ต่อสอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทร 0973396478 นะครับผมเบอร์โทรนะครับกับช่างเก่งนะครับ สอนซ่อมจักรนะครับผม รับซ่อมเตารีดซ่อม เครื่องตัดผ้านะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ นี่นะครับผมใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เราก็อย่าเพิ่งไปปิดฝานะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะครับ ว่าชุดลับมีดตรงนี้นะครับ จะดีดขึ้นไหมครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ดีดขึ้นแล้วนะครับ กดลงปุ๊บดีดกลับ กดลง ดีดกลับ กดลง ดีดกลับนะครับ นี่นะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนง่าย ๆเลยนะครับไหนๆก็ถอดมาแล้วนะครับ อย่าลืมใส่จระบีช่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าชุดตรงนี้เป็นเฟืองนะครับฟันเฟืองนะครับ เวลาเขาทำงานนะครับก็จะหมุนรอบ จะเป็นฟันเฟืองชักตรงเฟืองไอ เพลารับใบมีดนะครับ ขึ้นลงนะครับ เราก็ต้องใส่จระบีป้ายเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ด้วยจระบีนะครับ อย่าลืมใส่นะครับ ถ้าแห้งก็เติม เสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝานะครับ ใส่คืนไว้เหมือนเดิมนะครับผม ทุกอย่าง ง่ายๆนะครับ ถ้าเนี่ยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ให้ดูเลยว่าวิธีการซ่อมนะครับ ซ่อมแบบไหนทำยังไงนะครับ เพราะว่าบางที รู้คนเดียวก็ เก็บไว้ก็ไม่ได้นะครับผมความรู้นะครับ ก็แบ่งปันนะครับผม ให้คนอื่นเขาได้รู้บ้างนะครับ ก็จะได้ทำเป็นเองบ้าง ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างช่างนะครับ ง่าย ๆนะครับ ผมมีอะไรผมก็จะได้ มาบอกนะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าก็อยู่ต่างจังหวัดก็หาช่างลำบากนะครับ ผม ก็ลองทำดูนะครับ ตามคลิปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรเย็บผ้านะครับจักรเย็บกระสอบนะครับ ที่ลงให้นะครับ แล้วก็มีพวกเตารีดนะครับ ผม แล้วก็มีพวก มอเตอร์อะไรพวกนี้ครับ ก็ลงให้ก็ไปดูเอานะครับ ในคลิปอยู่ใน YouTube นะครับ ผมนี่นะครับทีนี้เรามาลองดูนะครับว่า เป็นยังไงเหมือนเดิมไหมนะครับ นี่ครับผมกลับมาใช้งานได้แล้วโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม นะครับการเปลี่ยนใบมีดไปเปลี่ยนไอชุดสปริงตัวดีดกลับของเครื่องตัดผ้านะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ